สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามากันแถวๆถนนสุริยพงษ์ตัดกับถนนผากองจังหวัดน่านนะครับ ขี่รถมานะครับ มันก็จะมาแถววัดพระธาตุจังกำนะครับ บนถนนผากองนี้นะครับ ในช่วงวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นี่นะครับเพิ่นก็จะมีถนนคนเดินเนาะครับเนาะไปครับ ไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโบเหมือนเดิมเนาะครับ วันนี้มาที่ถนนคนเดินแล้วก็วัดพระธาตุจังกำน่านเนาะครับ ถนนคนเดินที่จังหวัดน่านนี่ก็ดูคึกคึกคักคักบ่น้อยเลยนะครับ มีคนมาเตี้ยวกันตั้งแต่เช้าช่วงอาทิตย์ยังบัดลับขอบฟ้านะครับแต่วันมกยังบัดตกเตือนนะเนาะ ก็มีของกินหลากหลายให้ลิ้มลองนะ มีตึงขนมญี่ปุ่นขนมไทยๆนะครับ ขนมหวานแบบไทยๆหน้าตาจัดดีครับ ดูสะอาดสะอาดราคาก็บ่แพงเนาะเตียวมาเรื่อยๆครับ จะมีขนมขนมแบบฝรั่งพวกขนมเค้กเองนะครับ หรือว่าขนมที่เปิดเป็นห้องอย่างไรฟิวชั่นขึ้นมาสักหน่อยนะครับ มีการดัดแปลงให้มันทันสมัยขึ้นนะครับ ก็มี อ่า ก็มีถึงหมูสะเต๊ะไก่ทอดแบบคนใต้นะครับ อ่า ไม่ใช่ไก่ทอดอย่างบ้านเฮาเนาะ อ่า แล้วก็มีหอยหวานหอยโข่งอย่างนี้นะครับ โอ้ หนักนะครับ เป็นหอยแบบหอยนึ่งนะครับ เนี่ย เป็นหอยหวานญี่ปุ่นมันว่าอันนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับ อันนี้บาหารเมินแล้วครับ เป็นขนมทอดอย่างขนมไข่เต่าเนี่ย บางคนเขาว่าไข่เต่า บางคนว่าเขาไข่นกอย่างนี้นะครับ อ่า ซึ่งขนมแบบนี้แต่ก่อนมันอยู่แถวหน้าโรงเรียนนะครับ เราเปิดขายกันแถวหน้าโรงเรียนทอดกันร้อนๆนะครับ กรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในอย่างนี้นะครับเนาะ ถ้าจะลำอยู่นะครับ ใครต้องการรื้อฟื้นความหลังเนาะ หมูลูกชิ้นปิ้งนะครับ หมูกระทะสุกี้ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นของหวานนะครับ อ่า เป็นพวกขนมหวานอย่างแพนเค้กอะไรก็เปิดกระทำเป็นหน้าการ์ตูนแบบต่างๆนะครับ ก็ดูน่าฮักดีนะครับ สร้างได้ว่าจะเอาหน้าเป็นตัวอย่างโดเรมอนก็ยังได้เลยนะครับ
เจ้าของไปไหน
อ่า อาหารพื้นบ้านพื้นเมืองของเราอย่างอันห่อหมกไข่ไข่มดก็มีนะครับ ไข่มดแดงห่อหมกปลาน้ำพริกกบเนี่ย <laughs> บอกขล่ามปลานะครับ น้ำพริกกบเนี่ยนะครับเนาะ มีผลไม้สดนะครับ ขนมเส้นนะครับ หมูยอนะครับ โอ้ นักเตะนักว่าถ้าจะลำนะครับเนาะ มีขนมไทยแหมนะครับ อันตั้งเพก็จะเป็นไส้อั่วนะครับเอามีตึงแบบย่างมามีตึงใส่ถุงนะครับ มีตึงน้ำพริกแคบหมูยังเซ็ตนะครับใครใครอยากอันใดซื้อหาได้เลยนะครับ ขนมบ้าบินบะป้าวนี่ก็กำลังฮิตนะครับเนาะมีบ้าบินเผือกด้วยนะครับเตียวไก่นี่หอมขึ้นนะครับเนาะ น่ากินน่าลองครับ เตียวมาสักน้อยนะครับ ก็จะหันว่ามีอะไรอย่างนี้ครับหมูทอดบักแควนนี่นะครับเออมันกินรสบักแควนนี่มันคล้ายๆหม่าล่านะครับถ้าเรามากินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆนี่ก็ถ้าจะลำนะครับมีเผ็ดน้อยๆอยู่ปลายลิ้นนี่นะครับเนาะ แล้วก็มีอาหารท้องถิ่นอย่างแกงฮังเลแกงนอลาบหมูนะครับลาบไก่ยำบะนูนอ่อนก็มีนะครับโอ้น่ากินทั้งนั้นนะครับเนาะแกงฮังเลเปิ้นนัวนะครับ ห้าสิบบาทบาได้นะครับเนาะ มาทางเพก็มีหมูปูทอดก็มีนะครับปูชุบแป้งทอดนะครับปลาทอดนะปลาน้อยนะครับเอามาทอดกรอบๆนี่ก็น่ากินนะครับเนาะกินเป็นของเล่นก็ได้นะครับฝรั่งเปิ้นฮ้องว่าเป็นสแน็คอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็กินกันเพลินๆครับ มาทางเพก็มีสินค้าจำพวกเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเสื้อยืดที่เปิ้นพิมพ์หูปูม่านย่าม่านนี่ก็ราคาบ่แพงนะครับร้อยกว่าบาทนะครับเนาะสินค้าอย่างอื่นก็มีนะครับที่เป็นงานหัตถกรรมนะครับเป็นงานทั่วๆไปนี่ก็มีนะครับเดินดูกันก่อนนะครับฟังเพลงม่วนๆไปตัวนะครับเนาะ โอ้เสื้อผ้าพื้นเมืองอะไรอย่างนี้มันนักนะครับเนาะแล้วก็จัดงามเลยนะครับใครที่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนี่ก็โอ้มาเสาะว่าเสาะซื้อกันได้นะครับตุ๊กตาก็มีนะครับ <laughs> อ่าเป็นไอ้มดแดงก็อย่างพวกนี้มีก็อดซิลล่าด้วยนะครับ ทางเพก็มีปิกาจูมีอะไรอย่างนะครับโอ้สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ละอ่อนมาก็ม่วนใจนะครับได้มาดูมาแอวมาซื้อนะครับ <laughs> มันก็ดอกบางคนให้ดิ้นลงห้องกับโอ้นะครับจะค่าได้แมงอย่างนี้นะครับเนาะ เดินมาทางวันออกนะครับจะหันนั้นป้ายวัดภูมินทร์นะครับแล้วก็จะมีรูปปั้นสิงโตสีขาวตั้งอยู่นะครับเป็นประตูเข้าวัดภูมินทร์นะครับตอนนี้เขาจะลองแยกไปนะครับ แยกมาทางเพิกซ้ายมือสักกำแล้วนะครับได้ยินเสียงอย่างวอยๆมาตัวเสียงแม่กานะครับอู้ด้วยภาษาท้องถิ่น
ขายมาเอากำไร
ฟังดูนะครับ
แล้วนี่ เอาคนละตัวเลยนะคะอันนี้มาจากเมืองแต่ไม่อบแล้วพ่อนะโอ้โห ไม่อบแล้วพ่อมากำได้เลยตาอ้อยให้พ่อ เอาไปตากแดดตากฝนก็บอกเป็นคราบบางแต่บางคนซื้อไปเนาะบางแต่ไปซื้อในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้กำไม่ได้ลูบอันนี้มาลูบมากำได้
อ่าเตียวมาได้ฟังได้ยินเสียงแม่ก้าเป็นกำเมืองแป้นะครับก็จัดม่วนใจนะครับ สังเกตว่าเสื้อยืดของที่ระลึกจังหวัดน่านนี่ก็มีหลายนะครับลวดลายสีสันก็แตกต่างกันไปตัวร้อยตัวร้อยสีสันสดใสนะครับเนาะ อ่าตัวแปดสิบก็มีนะครับของเราออนตัวแปดสิบครับ มีเตียวนะครับมีรองเท้าแตะเสื้อเชิ้ตมีอะไรอย่างที่มันเป็นลวดลายจ้างก็มีนะครับ ของกำลังฮิตนะครับลวดลายจ้างบ่เดียวบ่ใจมีกระเตียวนะครับมีไปแผ่วไปเกือบแตะ <laughs> นะครับโอ้น่าซื้อมาใจเหมือนกันนะครับเนาะอุดหนุนของคนบ้านเฮาครับ เตียวต่อมาแหมสักหน่อยนะครับตั้งเพเขาก็จะหันว่ามีอันงานหัตถกรรมจำพวกงานทักต่างๆนะครับเปิ้นทักเอาเจือกมาทักเป็นกระเป๋าเป็นอย่างนะครับหรือว่าเป็นงานเครื่องหนังทำมือก็มีครับจัดเหมาะเลยเครื่องหนังพวกนี้นะครับเนาะกระเป๋าผ้าแบบพื้นเมืองก็ดูจะเหมาะสมกับยุคสมัยนะครับที่จะซื้อไปแทนถุงพลาสติกนะครับเนาะราคาบ่แพงครับไปกาดไปลีก็เอาไปใส่แทนถุงพลาสติกได้นะครับ แถวของสินค้าก็มาสุดตรงกลางแยกนะครับเขาก็จะง้อยปิกนะครับแล้วง้อยปิกมาเดินปิกมาก็ ไปกอยร้านที่เขายังบ่ได้ดูแต่กี้เขาฉลับออกไปทางข้างไปฟังแม่ค้าเมืองแป้ก่อนนะครับเนาะ อ่าการนี้เขาก็ปีกมาครับมาดูตรงเพก็จะหันว่ามีสินค้าหลากหลายนะครับที่ดูดีสวยงามเนาะ ราคาอย่างนี้เขาต่อรองกันได้นะครับมาเตียวมาซื้อนี่นะครับร้อยหรือแปดสิบได้ก็ถ้าบ่ได้ก็เอาร้อยเหมือนเดิมนี่นะ <laughs> บาทก็ห้าสิบสองเตื้อยนะครับเนาะสินค้านี่ก็ถูกเพิ่มมูลค่าโดยเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านนะครับรูปกระซิบรักบรรลือโลกนี่นะขายดีนะครับสำหรับรูปนี้เปิ้นเนี่ยนะครับเนาะมีสินค้างานผ้างานหัตถกรรมนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับงามนะครับสินค้าของเปิ้นนี่น่าซื้อน่าหาแต่แตะครับสินค้าหัตถกรรมก็อุดหนุนไปนะครับสินค้าของคนบ้านเฮาเป็นงานฝีมือคนเพื่อจะได้มีอาชีพมีรายได้นะครับ งานหัตถกรรมจำพวกกระเป๋าที่ทำจากเสื่ออย่างนี้ก็ ดูน่าสนใจนะครับเนาะเหมือนของญี่ปุ่นน้อยๆนะครับ ส่วนที่เป็นผ้าพิมพ์ก็มีครับอย่างนี้เป็นผ้าพิมพ์สีธรรมชาตินะครับรูปใบไม้เป็นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเอาไปใส่ก็รู้สึกดีที่รักโลกอย่างนี้นะครับเนาะ มีแผวเสื้อเตียนเป็นกระซิบรักที่เป็นการ์ตูนนะครับแทนที่จะเหมือนรูปที่ในอัน วิหารนะครับก็มาเหมือนเป็นการ์ตูนก็น่าฮักดีไปเห็นแบบนะครับ เดี๋ยวย้อนมาตะวันตกนะครับก็จะเริ่มกลายเป็นห้านอาหารนะครับตั้งต้นถนนนี่มันจะเป็นห้านอาหารนะครับมีนักครับล้วนน่ากินนะครับเมื่อกี้ลายปูนบะเดียวลายเพนะครับก็คล้ายๆกันมีกินส้มนึ่งหน้าไข่อย่างนี้ตัวนะครับเนาะอ่าห่อนึ่งไก่ก็มีครับโอ้น่ากินทั้งนั้นครับเดี๋ยวต่อนะครับดูไปเรื่อยๆครับ แผงแถวนี้ก็จะเป็นแผงตรงข้ามกับหมู่ช่วงแรกๆที่เราเตียวก่ายนะครับแต่ก็มีอาหารหลากหลายบ่แพ้กันนะครับแอบไข่ป่าก็มีแอบปลาซิวก็มีนะครับโอ้สิบบาทสามบาทมาได้นะครับข้าวต้มมัดก็มีครับ มีแถวผลไม้สดอย่างสตรอเบอรี่นะครับน่ากินครับ ดูแดงจัดเหมาะนะครับขนมถังทองแต่ก่อนว่าขนมถังแตกนะครับเนาะมาเดี๋ยวเป็นถังทองนะครับอาจจะเสาะหากินได้ก่อนนั้นแถวในงานคนเดินพ่องงานวัดพ่องเองนะครับเนาะเห็นเป็นห้านขายนี่บอกค่อยมีนะครับแต่ที่มาเลอย่างนี้เปิ้นนักนะครับเปิ้นมักขนมอย่างอีก เตียวมาถึงตัดนี่นะครับมันมีห้านมียำนะครับดูหน้าตาน่ากินนะครับเปิ้นปรุงให้เห็นกันตรงนี้นะครับดูสะอาดดีนะครับเนาะ เป็นมียำนะครับ ไส้กรอกอีสานก็มีครับ ชาชักก็มีนะครับเนาะ ชาชักนี่เป็นของตั้งใต้กันนะครับเนาะแต่เอามาขายทั้งเพครับ ข้างนี้ก็จะมีตางเตียวเข้าไปนะครับ จุดนี้เป็นด้านทิศเหนือของถนนนะครับจะมีลานเราสามารถนั่งกินอาหารได้นะครับมีนักดนตรีเปิดมาเล่นเพลงบรรเลงให้ฟังกินข้าวฟังเพลงโอ้ม่วนใจนั่งโล่งๆอากาศเย็นๆนะครับเนาะ
ใจฮักข้าเจ้า แล้วน้อง ลืมเหย้าลืมหอเฮือนฮัก
แถวลานหมู่นี้ก็มีแผงขายอาหารอยู่ตั้งข้างห้องนะครับอ่าบ่นักนะครับบ่บ่กี่ห้านนะครับส่วนมากก็อยู่ตั้งนอกตั้งถนนพุ่นนะครับในลานนี้บ่มีบักกี่ห้านแต่ก็พอมีนะครับเนาะคือเตียวได้ใกล้แหมน้อยนะครับบางเพก็โล่งกว้างนั่งสบายนะครับบ่แออัดโปร่งๆนะครับเนาะ จากตัดนี่เฮาก้อยไปนะครับไปไล่พุ่นก็จะหันว่ามีวัดพระธาตุจังกำนะครับเปิดไฟตอนเมื่อคืนจัดงามนะครับน่าไปแอวนะครับก็เนว่าจะเข้าไปส่องวัดเพิ่นสักกำนะครับนอกตอนเมื่อคืนนี้ครับ เฮาก็ข้ามถนนนะครับข้ามไหลมาเพื่อที่จะไปดูวัดอันจังกำนี่นะครับ จากตั้งหน้าประตูตั้งเข้านี่ก็จะมีซุ้มเปิ้นแขวนโคมไว้หลากสีสวยงามนะครับตอนยามเมื่อคืนนี่งามครับ นอกจากโคมไฟแล้วก็ยังมีจ้องนะครับเพื่อเอาจ้องเป็นสีเป็นสีเป็นสีเนี่ยนะครับมาใส่ไว้ตั้งข้างนะครับอ่าซุ้มนี่นะครับงามนะครับมีสีสันเตียวซื่อไปหน้าวิหารพอดีเลยครับ หน้าวิหารนี่ก็ตกแต่งด้วยดอกไม้อย่างงามนะครับหน้าบานเปิ้นแต่งลวดลายด้วยสีทองนะครับโอ้เวลามันโดนแสงไฟนี่มันเหลืองอร่ามงาม <laughs> แต่แต่นะครับเนาะเหลืองอร่ามงามเรืองรองว่าอันเถอะ เรายังบ่เข้าไปเตี้ยนะครับเรามาเดินดูรอบๆพระวิหารกันก่อนนะครับ พระวิหารนี่ก็เป็นแบบล้านนาหลังคาซ้อนชั้นนะครับเนาะมาตั้งเพมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วก็ค้ำยันหลังคาเนี่ยเปิ้นทำเป็นอันพญานาคนะครับที่เขาว่าคันทวยเนี่ยนะครับเหมือนกันหมดกูอันนะครับช่องหน้าต่างก็เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมธรรมดาบ่มีการตกแต่งใส่ซุ้มใส่ลายอย่างสักอย่างนะครับเรียบง่ายสไตล์คนเมืองว่าเถอะเนาะผนังก็ทาสีขาวเรียบๆนะครับเตียวมาจนถึงอันจะหลังวิหารนี่นะครับจะเห็นว่าค่อนๆมาตั้งหลังนี่มีช่องประตูและบันไดขึ้นไปตั้งบนได้นะครับเราก็เลยไปส่องดูสักหน่อยนะครับว่ามีอะไรอย่างหนอเนาะอันนี้ก็เป็นตางผู้เจ้าขึ้นนะครับแล้วนี่เราลักมาส่องนะครับก็จะหันว่าโอ้เปิ้นเมียนพระพุทธรูปนะครับจัดงามนะครับพระประธานนั่นก็จะเห็นได้อย่างใกล้ๆเลยนะครับพระพุทธรูปนี่งามแต้ๆนะครับมีตึงที่เป็นปูนเป็นสำริดนะครับเนาะเป็นของเก่าของเกี้ยนะครับเราคงจะดูตั้นนี้นิดหน่อยก่อนนะครับเพราะว่าอันเราจะไปดูทางนอกก่อนๆเนาะไปดูวันพระธาตุกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยวกเข้ามาทางในครับเตียวมาทางหลังนะครับก็จะหันพระธาตุนะครับสีทองเลยนะครับตั้งบนฐานสี่เหลี่ยมยกสูงสีขาวนะครับตั้งหลังพระธาตุนี่ก็จะมีอันองค์เจดีย์องค์น้อยๆแล้วก็มีอาคารอยู่หลังนึงนะครับอันเจดีย์องค์น้อยๆที่เราเห็นนี่นะครับจัดงามเหมือนกันเนอสีองค์กะเปิ้นนี่นะครับพระเจดีย์นี่ก็เป็นทรงปราสาทนะครับมีซุ้มจรนำถึงสี่ด้านนะครับในซุ้มก็มีพระพุทธรูปสีทองยืนอยู่ถึงสี่ด้านเนาะอันนี้ผมก็บ่ฮู้ว่าอันเป็นพระธาตุอย่างนะครับเนาะฮู้แต่ว่างามดีเดี๋ยวอันดูพระธาตุองค์นี้นะครับตอนตะวันจะตกดินเนี่ยสีมันงามนะครับเนาะเข้ากันดีแต๊ๆส่วนอาคารหลังน้อยๆที่อยู่หลังพระธาตุนี่นะครับเป็นเพิ่นว่าเป็นวิหารพระเจ้าทันใจนะครับเนาะอ่าก็เอามาไว้หลังพระธาตุนะครับเป็นพระเจ้าทันใจพระเจ้าทันใจนี่เพิ่นเอาไว้กันบ่เหมือนกันนะครับแต่ละตีละตีเราลองเข้าไปดูทางในนะครับก็จะหันมีพระพุทธรูปปูนสีขาวนะครับฝีมือน่าจะเป็นช่างพื้นบ้านนะครับลักษณะรูปร่างก็เหมือนทางสุโขทัยสักน้อยนะครับมีสาวกนั่งซ้ายขวาผนังก็เรียบนะครับบ่มีหยังครับเตียวออกมาดูก่อนนะครับถัดมาจะมีน่าจะเป็นที่บรรจุกระดูกของเจ้าผู้ครองนครเมืองน่านนะครับตั้งอยู่สามองค์นะไหว้สานะครับบัดตานได้ไปดูสักกรรมว่ามีมีไผ่พ่องนะครับพระเจดีย์จ้างค้ำสีทองนี่เป็นทรงระฆังคว่ำนะครับตั้งบนฐานกลมแล้วก็ฐานเหลี่ยมนะครับตั้งลุ่มนี่ก็มีรูปปั้นจ้างครึ่งตัวเลี้ยงโดยรอบนะครับเหมือนนั้น เจดีย์จ๊างก๊ำที่อันสุโขทัยนะครับเปิ้นว่าได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัยว่าอันนะครับ ตั้งลุ่มตั้งข้างนี่เปิ้นก็เอาโคมไฟนะครับมาห้อยไว้หลากสีเป็นแถวนะครับทำให้แม่คืนมันก็ดูสว่างไสวน่าเตียวน่าเดินได้นะครับเป็นที่แอลที่หนึ่งนะครับใครที่มาแอวเมืองน่านก็มาแอววัดแอววานี่เตียวดูแม่คืนเย็นนะครับเย็นสบายเตียวได้นอกจากจะไปกินข้าวกินน้ำแล้วมาดูวัดสักหน่อยนะครับ เอามาดูวิหารทางเหนือนี่ก็เหมือนกับทางใต้นะครับเหมือนกันกู้อย่างเลยมีอันประตูทางขึ้นลงของตู้เจ้าอย่างเดียวกันนะครับมีตัวเงาอยู่อยู่ที่อันฮาวบันไดเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนพระอุโบสถตั้งหลังนี้นะครับก็เป็นทรงสูงนะครับมีช่องหน้าต่างนี่ตกแต่งเป็นกรอบซุ้มทรงปราสาทนะครับงามเปิ่นซุ้มเปิ่นนะครับ เฮามากอยบริเวณตั้งหน้านะครับจะหันว่าหน้าบันและกึ่งกลางรวงผึ้งของเปิ้นเนี่ยมีหูปมันครุฑติดอยู่นี่แสดงว่าต้องเป็นวิหารหลวงนะครับเป็นวัดหลวงว่าตั้งหน้าขั้นใดขึ้นนี่มีฮาวบันไดเหล็กสแตนเลสดูแปลกๆหน่อยๆแต่ก็ปลอดภัยดีสำหรับคนเฒ่านะครับเป็นขั้นไดเตียวขึ้นมีฮาวเหล็กนองไว้มันก็ดีครับ ประตูตั้งเข้ามีช่องเดียวนะครับก็ประตูทำเป็นซุ้มทรงปราสาทนะครับยอดนี่ก็ลดดันขึ้นไปจัดงามครับประดับด้วยกระจกสีงามขนาดครับเตียวเข้ามาทางในครับทางในอาคารนี่จะแคบแล้วก็ยาวแล้วก็สูงนะครับผนังเรียบทาสีขาวบ่มีการตกแต่งใดๆเลยนะครับทางข้างนี่เปิ้นเอาพระธาตุจำลองอันประจำปีเกิดจำลองมาเรียงไว้เป็นแถวนะครับทางในสุดนี่ก็มีพระพุทธรูปสำริดนะครับปรางประธานอภัยสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนก่อนนะครับเปิ้นว่าผสมทองด้วยนะครับพระพุทธรูปองค์นี้เป็นองค์เก่าองค์แก่นะครับใกล้ก่อนกันก็จะมีหีบธรรมาสน์โบราณนะครับอาคารหลังนี้นอกจากเป็นโบสถ์แล้วเปิ้นยังใช้เป็นที่เก็บพระธรรมหรือพระคัมภีร์ต่างๆนะครับบางคนก็ว่าเป็นหอพระธรรมนี่นะครับนะเป็นที่เก็บคัมภีร์นะครับบานประตูนี่ก็เป็นไม้แกะสลักเป็นรูปเทพพนมยืนอยู่บนเถาวัลย์ เถากนกนะครับพนมมือเหี่ยจัดงามแล้วครับ อ่ะดูประตูเปิดเสร็จเรียบร้อยเขาก็ลงจากโบสถ์นะครับจะหันสิ่งที่เฝ้านี่นะครับสองตัวอยู่ตั้งข้างๆนะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับสิ่งเฝ้าอันวิหารนะครับสองตัว เดี๋ยวจากโบสถ์ย้อนไปตังวิหารนะครับเพื่อจะไปดู ด้านในนะครับที่เราติดกันไว้ตะกี้ว่ายังไม่ได้ดูเตื้อแล้วจะกำลังจะไปกอยว่าเนาะ เตียวย้อนมานะครับ ก็จะหันว่า โอ้ หน้าบานแหนบข้างรวงผึ้งของเปิ้นนี่นะครับ เปิ้นแป๋งนั้นเป๋นลายกนกจัดงามเลยนะครับ สีทอง ส่วนสาหร่ายนี่เปิ้นทำเป๋นฮูปพญานาคนะครับ พญานาคตี้เลื้อยลงมานะ เปิ้นฮ้องว่าสาหร่าย ส่วนเสาเป๋นเสาสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีลายเชิงด้วยนะครับ อ่ะ ประตูตางเข้านี่ก็มีสามบานนะครับ อ่า ตังก๋างนี่ก็เป๋นกรอบทรงปราสาทนะครับ ประดับกระจกสีงามครับเนาะ สีสันหลากหลาย เตียวเข้าไปตังในครับ ตังในนี่ก็จะมีเสากลมนะครับ โครงรองรับหลังคาลักษณะเหมือนกับของวัดภูมินทร์นะครับ คือว่ามีลายเชิงเหมือนกั๋น พระพระประธานนี่องค์ใหญ่นี่จื้อว่าพระเจ้าหลวงนะครับ มีความสูงตั้งหกเมตรนะครับ ตึงสูงตึงใหญ่นะครับเนาะ โอ้ เป๋นของโบราณของเก่าตี้น่าอนุรักษ์รักษาไว้ครับ เฮามากอยตี้ผนังเหียน้อยก็เสียดายหน่อยนะครับ ตี้ว่าภาพวาดบนผนังนี่ชำรุดไปนักนะครับ แล้วก็มีความเลือนนะครับ บ่ได้ค่อยชัดเต้าใด เหลือไว้ก็เค้าของเมื่อของอันฮูปนะ ฮูปเขียนนะครับ ว่ามีความงามบ่น้อยไปกว่าตี้อื่นนะครับ นี่อันปอๆกับของวัดภูมินทร์นะครับ อาจจะเป๋นคนเขียนคนเดียวกั๋นก็บ่ฮู้นะครับเนาะ ตี้นี่ก็เป๋นวัดหลวงเก่านะครับ นอกจากอันฝาผนังแล้วร่องรอยของลวดลายอย่างเสาอีกนะครับ เสาตี้เป๋นเสาเหลี่ยมต้นหน้านี่ครับ มีความงามนะครับ เปิ้นมีลายเชิงลายอะหยังตวยนะครับ โอ้ ถ้าสมบูรณ์นี่จะงามเหลือนี้เนาะ ก่อนจากออกจากวิหารเขาก็จะหันบานประตูไม้แกะสลักนะครับ เป๋นลวดลายเทวดาจัดงามครับ น่าเสียดายนะครับ วันนี้เวลามีน้อยฟั่งหีบขนาดนะครับ อู้ก็จะฟั่งนะครับนี่ หวังว่าจะได้มาเยือนตี้นี่แหมสักเตื้องนะครับเนาะ ชีวิตคนเฮานี่นะครับ บ่มีสิ่งใดจะก๊ำจุนได้ดีไปกว่าก๋านกระทำดีนะครับ หลีกหนีความชั่ว กระทำจิตใจ๋หื้อผ่องใสนะครับ เฮาก็จะป๊นจากทุกข์ทั้งปวงนะครับเนาะ วันนี้ขอสุขสวัสดีพึงมีแก่ท่านครับ จาก Loongtrivo ครับ สวัสดีครับ